เครื่องยิงรีเวทไร้สาย Infinity Series นะครับ ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ P20 ขนาด 4 แอมป์และ 2 แอมป์
สามารถยิงลูกรีเวทได้กี่ลูก
Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
ทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
พบกับผมนะครับสแตมนะครับ และช่างบัตรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าของบริษัท Pumpkin Corporation จำกัดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ผู้ชมนะครับ ก็สอบถามมาใน inbox เยอะมากเลยนะครับสำหรับเครื่องยิงรีเวทไร้สาย
ใช่ครับ
P20 Infinity Series นะครับ ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ P20 ขนาด 4 แอมป์และ 2 แอมป์ได้ สามารถยิงได้เยอะไหมครับ ต้องบอกเลยตัวนี้
ต้องบอกว่าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเราก็จะมี 2 ขนาด ขนาดที่เป็น 2 แอมป์นะครับกับ 4 แอมป์ทีนี้เราก็จะมาท้าพิสูจน์กันว่าแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับสามารถยิงลูกรีเวทได้กี่ลูกกับแบตเตอรี่นะครับ 4 แอมป์
และคลิปท้าพิสูจน์ของเรานะครับ สินค้าที่เราจะไป test จะเป็นอย่างไรไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับว่าแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับกับเครื่องยิงรีเวทนะครับของ Pumpkin จะยิงได้กี่ลูกนะครับอันนี้นะครับแบตเตอรี่ 2 แอมป์ นะครับแบตเตอรี่ 2 แอมป์เต็มนะครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ เราใช้เวลาในการยิงทั้งหมดนะครับ ของแบตเตอรี่ P20 2 แอมป์นะครับดอกทั้งหมด 421 ระยะเวลานะครับ 1 ชั่วโมง 2 นาที เราจะมาทดสอบกับแบตเตอรี่ 4 แอมป์ของ Pumpkin นะครับว่ายิงลูกรีเวทขนาดเดียวกันนะครับได้กี่ลูกนะครับเดี๋ยวทดสอบกันครับ แล้วเราก็พิสูจน์กันแล้วนะว่านะครับว่าแบตเตอรี่ 4 แอมป์ของ P20 นะครับสามารถยิงลูกรีเวทได้นะครับ942 ลูกนะครับใช้ระยะเวลาทั้งหมดนะครับ2 ชั่วโมงกับ 5 นาที นะครับ อันนี้คือการทดสอบนะครับเครื่องยิงรีเวทของ Pumpkin กับแบตเตอรี่ 2 แอมป์และ 4 แอมป์เป็นไงบ้างครับคุณสแตมหลังจากที่เครื่องยิงรีเวทที่ผมเอาไปสาธิตมานะครับกับแบตเตอรี่ 2 แอมป์กับ 4 แอมป์
เรียกได้ว่าวันนี้เราท้าพิสูจน์จริงๆเลยนะครับว่าเครื่องยิงรีเวท P20 Series Infinity ตัวนี้เนี่ย
ครับผม
ระหว่าง 2 แอมป์กับ 4 แอมป์เนี่ย ยิงได้ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากสอบถามนะครับ หรืออยากให้เราสองคนสาธิตสินค้าอะไรนะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามมาได้เลยผ่านเพจ Pumpkin 2 หรือ Line แอดของ Pumpkin 2 ของเรานั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ
Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง